สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการตอบคำถามยอดฮิตพิชิตแอดแพง EP 2 สำหรับ EP นี้นะคะจินก็ได้คัดเลือกคำถามมา 3 คำถามนะคะ ในกลุ่มชุมชนยิงแอดนะคะ ซึ่งก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่เข้ามาแชร์ความรู้แบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็มาตอบคำถามช่วยเพื่อนๆที่มีปัญหาในการยิงแอดนะคะ คำถามแรกที่จินคัดมาในวันนี้นะคะ ก็คือเพื่อนของเรานะคะถามว่าขอถามผู้รู้หน่อยนะครับ ถ้ายิงแอดแบบ conversion จำเป็นต้องติดเซลเพจไหมครับ อันดับแรกนะคะ เราต้องมาเข้าใจก่อนว่าการยิงแอด Facebook conversion เนี่ยต่างจากการยิงแอด Facebook ปกติทั่วไปยังไงนะคะ อันดับแรกเลยการที่เราจะยิง conversion ได้เนี่ยเรานะคะจะต้องมีเซลเพจหรือเว็บไซต์ขึ้นมาก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาสร้างหน้าเซลเพจหรือเว็บไซต์ของเราเนี่ยให้เรียบร้อยนะคะลำดับที่2นะคะเราก็ต้องไปสร้างพิกเซลจาก Facebook เนี่ยมาติดเซลเพจหรือเว็บไซต์ ซึ่งจะต้องมีระบบนะคะ หลังบ้านรองรับการติด Facebook Pixel ด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะยิงได้เนี่ยคำตอบก็คือจำเป็นต้องมีเว็บไซต์หรือเซลเพจนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถสร้างพิกเซลเนี่ยไปติดไว้ได้นะคะ แล้วก็ไปเก็บข้อมูลกลับมานั่นเองนะคะคำถามต่อไปนะคะคำถามจากเพื่อนเราคำถามที่2นะคะ บอกว่าสอบถามหน่อยครับ ถ้าเรายิงแอดแบบต่อวันหรือต่ออายุการใช้งานแบบไหนดีกว่ากันครับ ต่างกันยังไง แล้วสมมุติว่าของที่ขายหมด ถ้าเรายิงแบบตลอดอายุการใช้งาน เราปิดแอดไว้ แต่ว่าวันยังเหลืออยู่จะเสียค่าแอดต่อไหมรบกวนตอบเป็นข้อๆด้วย <laughs> โอเคนะคะ อันดับแรกนะคะ ยิงแบบต่อวันและตลอดอายุการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยก็ตามชื่อเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเรายิงแอดแบบต่อวันหรือ daily budget นะคะ ก็คือเรากำหนดงบเลยว่าวันนี้เราจะให้ค่าโฆษณาเนี่ยหรือว่าเราจะซื้อโฆษณากี่บาทต่อวัน แล้วโฆษณานั้นนะคะก็จะรันไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะกำหนดวันปิด หรือเราจะไปปิดโฆษณานะคะ ข้อดีของตัวนี้นะคะ โฆษณาของเราเนี่ยก็จะมีความยืดหยุ่นนะคะ ในการนำส่งแล้วก็จะพยายามนำส่งอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าก็จะนำส่งเป็นมูลค่าเนี่ยวันต่อวันเหมือนที่เราใส่เข้าไปนะคะ ก็จะดีสำหรับใครที่อยากมีกำหนดว่าแอดของเราเนี่ยจะวิ่งต่อวันไม่เกินเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะให้มันวิ่งแบบต่อเนื่องไปนะคะ ส่วนแบบที่2นะคะก็คือกำหนดวงเงินเลย เหมือนเราไปซื้อแบบเหมาอะค่ะว่าเราจะซื้อแบบ500นะ ให้วิ่งกี่วันกี่วันเราก็กำหนดกรอบเวลาเลยนะคะ ข้อดีของตัวนี้ก็คือเรากำหนดเงินได้ชัดเจนเลยว่าเราเนี่ยจะให้ Facebook เนี่ยกินเงินไม่เกินเท่าไหร่ หรือใช้จ่ายเงินไม่เกินเท่าไหร่นะคะ ข้อดีของตัวนี้ก็คือจะมีความเป๊ะในการใช้เงินนะคะ แล้วก็สามารถ ที่จะกำหนดได้เลยว่าเราจะจ่ายไปเท่าไหร่นะคะแต่ข้อเสียก็คือว่าการใช้แบบตัว lifetime หรือว่าตัวกำหนดวงเงินเนี่ยนะคะ Facebook เนี่ยจะกำหนดวันหยุดโฆษณาให้เราค่ะหรือว่าเราต้องกำหนดชัดเจนเลยว่าในงบตัวเนี้ยที่เราใส่ไปเราจะให้ยิงกี่วันนะคะซึ่งเมื่อครบกำหนดวันแล้วเนี่ยโฆษณาของเราก็จะปิดลงไปทำให้เวลาเรามาเปิดโฆษณาใหม่หรือว่าเรามาสร้างโฆษณาใหม่หรือขยายวันนะคะแอดโฆษณาของเราเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสนำกลับไปส่งคนที่เคยเจอโฆษณาเราแล้วนะคะไม่ได้ส่งคนใหม่ๆเข้ามานะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครเป็นมือใหม่นะคะจินก็แนะนำเลยว่าอาจจะลองซื้อแบบกำหนดงบดูก่อนก็ได้นะคะแล้วอ่านผลโฆษณาดูนะคะหรือถ้าใครสามารถศึกษาเครื่องมือนะคะแล้วก็ปิดโฆษณานะคะได้นะคะหรือว่าเข้ามาวัดผลนะคะสามารถเข้ามาปิดโฆษณาได้เนี่ยก็เลือกแบบกำหนดต่อวันก็ได้นะคะโฆษณาจะได้ไหลแบบต่อเนื่องนะคะแล้วเพื่อนเรายังถามอีกว่าถ้าสมมติว่าของเขาหมดสต็อก อาจจะกำหนดนะคะยิงแอดไว้ 3,000 แต่ว่าแอดโฆษณาของเราเนี่ยจ่ายเงินหรือซื้อโฆษณาไปแค่ 1,000 นะคะของก็หมดสต็อกเกลี้ยงเนี่ยถ้าเขาปิดแอดเนี่ยจะได้จ่ายเงินกี่บาทนะคะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่างบที่เราใส่ไปเนี่ยจะเป็นงบที่เราจองซื้อโฆษณานะคะหรือแม้แต่กระทั่งเราจะใส่แบบต่อวันหรือตลอดอายุก็ตามนะคะถ้าสมมติว่าวันนี้จินใส่ตลอดงบไป 5,000 นะคะแต่ว่าณวันที่จินปิดแอดเนี่ยงบเนี่ยยังไม่ได้ใช้จ่ายหมดจินจะต้องจ่ายแค่งบที่ใช้จ่ายไปนะคะซึ่งในหน้าตัวอ่านผลหรือว่าในหน้าแอปตัวจัดการโฆษณาเนี่ยจะบอกเราชัดเจนเลยค่ะว่างบโฆษณาที่จ่ายไปแล้วหรือให้แอดเราเนี่ยใช้งานไปแล้วเนี่ยมีกี่บาทนะคะและเราเนี่ยจ่ายแค่ตรงนั้นนะคะไม่ได้จ่ายทั้งหมดของงบทั้งหมดนะคะที่เราใส่ไปเนาะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขายิงแบบตลอดอายุนะคะแล้วเขาปิดแอดเนี่ยเขาก็จะได้จ่ายนะคะคำตอบก็คือจะได้จ่ายเฉพาะที่เงินใช้จ่ายไปนะคะถ้าโฆษณายังไม่ได้ใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายหมดนะคะยิงแอดไป1วันยังอยู่ระหว่างตรวจสอบสาเหตุคืออะไรนะคะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเวลาเรายิงแอดหรือว่าเราโปรโมทโฆษณานะคะหรือว่าเรากดสร้างโฆษณาไปแล้วเนี่ยหลังจากที่เรากดยืนยันนะคะคือขั้นตอนในการสร้างโฆษณาค่ะเราต้องกดสร้างใช่ไหมคะเลือกกลุ่มเป้าหมายใส่ชิ้นงานโฆษณาใช่ไหมคะแล้วก็กดยืนยันว่าข้อมูลทั้งหมดนี้เรียบร้อยแล้วส่งโฆษณานะคะแต่การที่เรากดส่งอะค่ะไม่ใช่เป็นการส่งโฆษณาไปหากลุ่มเป้าหมายได้โดยตรงนะคะโฆษณาของเราเนี่ยจะถูกเผยแพร่นะคะแต่ว่า จะอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ Facebook หรือระบบ AI ของ Facebook ก่อนนะคะว่ามีเนื้อหาที่ผิดนโยบายหรือไม่ มีการใช้ภาพที่ผิดนโยบายหรือไม่ หรือแอดโฆษณาของเราเนี่ยซื้อโฆษณาไปวางที่ใครนะคะตำแหน่งโฆษณาหรือว่าเขาเรียกว่าสล็อตในการวางโฆษณานะคะ มันว่างหรือเปล่านะคะ ตรงเนี้ยระบบเนี่ยจะทำการ match กลุ่มเป้าหมาย ตรวจเช็คสื่อโฆษณาของเรานะคะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 24 ชั่วโมงนะคะ ในการตรวจสอบแล้วก็จะรายงานกลับมาหาเรานะคะ แบบแจ้งเตือนนะคะ ในแอปหรือส่งอีเมลมาหาเราว่าโฆษณาของเราเนี่ยได้อนุมัติเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ค่ะเป็นการตรวจเพื่ออนุมัติว่าโฆษณาของเราถูกต้อง มีการซื้อโฆษณาผ่านนโยบายตามเกณฑ์ Facebook แล้วก็กำลังที่จะแมทเข้ากับกลุ่มเป้าหมายนะคะ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะคะสาเหตุเนี่ยอาจจะมาจากสื่อโฆษณาหรือข้อความที่เราใช้อะค่ะ อาจจะกำลังก้ำกึ่งกับนโยบายหรือว่า AI เนี่ยติดแท็กนะคะว่ามีปัญหาอาจจะรอเจ้าหน้าที่นะคะที่เป็นบุคคลเนี่ยตรวจอยู่นะคะ หรืออาจจะเนื่องจากว่าชิ้นโฆษณาของเราที่ใส่เข้ามามีความซับซ้อนเนี่ยอาจจะแมทหากลุ่มเป้าหมายนะคะได้ยากนะคะ ก็อาจจะต้องชะลอตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ฉะนั้นเนี่ยจินก็ขอแนะนำเพิ่มเติมอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าโฆษณาของเราเนี่ยอนุมัตินานนะคะ หรือว่ารอตรวจเนี่ยนานเกินไปนะคะ จินแนะนำให้เราลองสร้างอีกหนึ่งโฆษณาแล้วปรับเปลี่ยนคำในโพสต์หรือภาพตัวใหม่ลงไปเทียบดูนะคะ เพราะว่าเราจะได้เทียบว่าการอนุมัติที่ล่าช้าเนี่ยเกิดจากชิ้นงานโฆษณาหรือเปล่า หรือถ้านานเกิน 24 ชั่วโมงนะคะ ก็ให้ปิดโฆษณานั้นแล้วกดสร้างใหม่เลย น่าจะได้ผลลัพธ์หรือว่าได้รับการตรวจเนี่ยที่ไวกว่านะคะ ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ช่วยให้เรานะคะ ได้ลองกลับไปปรับปรุงนะคะ หรือว่าได้เอาไปใช้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเข้ามาอยู่ในชุมชนคนยิงแอดนะคะ ก็สามารถกดเข้าร่วมกลุ่มเราได้นะคะ แบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ไปแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์การทำโฆษณากันนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยก็จะแชร์นะคะ ประสบการณ์แล้วก็ช่วยกันตอบคำถามค่ะ เป็นชุมชนที่น่ารักมากเลยค่ะสำหรับวันนี้จินก็ลาไปแล้วนะคะ หรือว่าใครมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์หรือเข้าไปถามในกลุ่มก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ
ชอบสาระแบบนี้ไหมคะ จินจะมาแบ่งปันทุกอย่างที่จินรู้ให้ทุกคนได้ทราบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ธุรกิจของคุณเติบโต อย่าลืมกดติดตามทั้งช่อง YouTube และ Facebook จะได้ไม่พลาดนะคะ